สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำขนมปังครัวซองกันนะคะ หลายๆท่านคิดว่าครัวซองเนี่ยทำยาก แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาในการทำแค่นั้นเอง และนี่ก็คือแป้งนะคะที่พร้อมที่จะนำมาคลึงแล้วก็ตัดเป็นชิ้น แล้วก็ม้วนให้เป็นรูปครัวซอง เหมือนที่เราเห็นกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าก่อนที่จะได้แป้งออกมาแบบนี้มีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็ นำแป้งนะคะโรยบนผิวที่เราจะคลึงแป้งครัวซองของเรานะคะ เพื่อไม่ให้ แป้งครัวซองที่เราเตรียมมาเนี่ยติดลงไปที่พื้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งเป็น2ส่วนนะคะ เท่าๆกัน แล้วก็เราจะทำครึ่งส่วนก่อน ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราเอาห่อพลาสติกเอาไว้แล้วก็เข้าช่องเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะคลึงแป้งนะคะ ให้มีความกว้าง 9 นิ้วแล้วก็ยาว 18 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราลองวัดดู ต้องได้ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็ยาว 18 นิ้ว ยังไม่ถึงนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะคะ 9 นิ้วไหม 9 นิ้วโดยประมาณนะคะ แล้วก็ความยาวประมาณ 18 นิ้วนะคะ สูตรนี้นะคะจะได้ครัวซองประมาณ 16 ชิ้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราวัด เข้ามาจากด้านนี้ 2 นิ้ว เข้ามาจากด้านนี้ 4 นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดนะคะจากส่วนที่เราเริ่มวัด แล้วเราก็จะได้แป้งออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีม้วนกันนะคะ หลังจากที่เราได้แป้งออกมาแบบนี้แล้ว ความหนาของแป้งนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 3 มิลลิเมตรนะคะ ตัดส่วนปลายออกมาเล็กน้อยนะคะ ยืดออกไปแบบนี้แล้วก็ม้วนแป้งขึ้นไปค่ะ ตัดส่วนปลายนะคะ ยืดออกไปค่ะ แล้วก็ม้วนแป้งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมไข่นะคะที่ จะเอาไว้ทา ผิวของขนมครัวซองนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมถาดที่จะใช้ วางครัวซองเข้าเตาอบกันนะคะ เราก็ใช้เนยทาเลยค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำครึ่งหนึ่งของแป้งเนี่ยค่ะให้เป็นไส้ ครัวซองช็อกโกแลต เดี๋ยวเรามาดูวิธีปั้นกันเลยค่ะ เอาช้อนนะคะ ตักช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้ อันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตทรัฟเฟิลนะคะ จากนั้นเราก็ ทาไข่นะคะ ตรงขอบ ยืดแป้งออกนิดนึงนะคะ ดึงขึ้นไปคลุมช็อกโกแลต ที่เราเตรียมไว้ กดนะคะให้แป้งด้านขอบติดกันแล้วก็ค่อยม้วนขึ้นไปค่ะ เราก็จะได้ครัวซองออกมารูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำครัวซองของเรามาวางบนถาดนะคะ เมื่อเราคลุมพลาสติกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งขึ้นฟูนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำมาทาด้วยไข่ แล้วก็นำไปเข้าเตาอบอุณหภูมิ 200 องศานะคะ 10 นาที เพื่อให้ผิวด้านบนมีสีน้ำตาลเกรียมสวยงาม จากนั้นลดไฟลงมาที่ 180 นะคะ แล้วก็อบต่อไปอีกประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วก็ถึงวินาทีชีวิตอีกครั้งนะคะว่า ขนมของเราจะได้ดังที่เราต้องการหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ออกมาสวยงามมากนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ วางไว้บนตะแกรงนะคะ เพื่อ ให้ขนมเย็นตัวลงนิดนึงก่อนที่เราจะชิม แล้วเราก็ได้ขนมครัวซองออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง กรอบนอกนะคะ แล้วก็นุ่มใน แล้วก็แป้งเนี่ย จะมีความเหนียวหนึบอยู่ในตัว คุณสามารถที่จะนำแป้งครัวซองเนี่ยนะคะ ไปดัดแปลงในเชิงธุรกิจได้มากมาย คุณอาจจะเอาไปดัดแปลงทำเป็นไส้ต่างๆ ได้เยอะแยะนะคะ หลากหลาย ท่านใดสนใจก็สามารถนำสูตรครัวซองนี้ไปใช้ได้นะคะ
You're the one I want. 'Cause you give me rhythm. I don't want someone.